สวัสดีครับ ผมนายชติพัทธ์ เหล่าเจริญ รหัสนิสิต หกศูนย์หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์สองเจ็ด นะครับ ครับก็ชิ้นงานที่สองนะครับ ก็ จะ เอ่อนำเสนอการสื่อสารรูปแบบ i ทู ซี นะครับ ก็ วงจรที่ผมออกแบบมานะครับ ก็มี Arduino สองตัวครับ ตัวหนึ่งทำหน้าที่เป็น Master ตัวหนึ่งทำหน้าที่เป็น Slave นะครับ แล้วก็มี Keypad Matrix สี่คูณสี่นะครับ ก็มีบอร์ดทดลอง มี หลอด แอล อี ดี สีเขียวกับสีแดงนะครับ ก็เดี๋ยวอธิบาย ว่า วงจรที่ผมต่อมานะครับผม ทำอะไรได้บ้างในโค้ดนะครับ ก็มี เมื่อเราใส่ password เนี่ย ถ้าเราใส่ถูกนะครับ password เราจะตั้งไว้ในโค้ดนะครับ ถ้าเราใส่ถูกเนี่ย password ที่ถูกต้องก็จะส่งมาที่ slave นะครับ slave ก็จะทำให้หลอด สีเขียวติดนะครับ ถ้าเรากด password ผิดหลอดสีแดงก็จะติดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูโค้ดกันนะครับ ก็ก่อนอื่นเราต้อง include y h ขึ้นมานะครับ เพื่อ include y h เพื่อ ที่เราจะเรียกใช้ฟังก์ชัน <coughs> ของ i ทู ซี นะครับ ถ้าเราไม่ประกาศเราก็จะใช้ฟังก์ชัน i ทู ซี ไม่ได้นะครับ แล้วก็ ตัวที่สองผม include keypad ขึ้นมานะครับ ไอ้ include keypad keypad.h นี้มันเป็น มันมี library นะครับ มันไปโหลด library ของ keypad มา แต่ว่าที่ผมโหลดมามันเป็น keypad สามคูณสามนะครับ matrix สามคูณสามตรงนี้เราก็เพิ่มแถวคอลัมน์เอาเองนะครับ A B C D ตรงนี้ก็เพิ่มเป็นสี่คูณสี่ครับ ตรงแถวกับคอลัมน์ แล้วเราก็ ตรงนี้เราประกาศตัวแปร string password ไว้เอาไว้เรียกใช้ ครับ เรียกกลับมาใช้ ส่วนการต่อ การต่อของ keypad นะครับ ตรงแถวกับคอลัมน์เนี่ย เราก็ต่อ ช่อง D ตรงนี้นะครับ เราก็ประกาศให้ตรงนะครับผม แถวคอลัมน์เราต่อช่องไหนเราก็ประกาศให้ตรงนะครับ มาถึง void setup นะครับ เราต้องการ เราต้องการให้มันโชว์ขึ้นที่ serial monitor นะครับ แล้วก็ serial begin เก้าพันหกร้อย ครับ แล้วก็ y begin เนี่ย แล้วข้างในไม่ใส่พารามิเตอร์เนี่ย แปลว่า เป็นการบอกว่าตัวมันเองเนี่ยคือ master นะครับ แล้วก็ void loop นะครับ เราประกาศตัวแปร character key ตัว key เนี่ยเป็นตัวแปร character นะครับ ให้ให้ให้เป็น keypad ให้เป็น pad get key นะครับ ก็คือถ้ามีการกด keypad เนี่ย ก็จะจะมาเก็บไว้ในตัวแปร key นะครับ แล้วก็เข้าเงื่อนไขนะครับ ถ้ามีการกด keypad นะครับ ก็ให้ไปเช็คเงื่อนไขว่ามีการกดตัว D หรือเปล่า ตัว D นี่ผมเปรียบเสมือนกับปุ่ม enter นะครับ ปุ่มตกลง ก็ password ที่ตั้งไว้คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ถ้าเกิดเรากดเลข หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วเรากดตัว D เนี่ย มันก็จะขึ้นว่า success นะครับ ถูกต้อง ถ้าเรากดผิดไม่ได้กด หนึ่ง สอง สาม สี่ เนี่ย มันก็จะขึ้นว่า try again นะครับ โดยที่เมื่อมันขึ้นว่า success เนี่ย ต่อไปก็เป็น y begin transmission แปลว่าให้ติดต่อสื่อสารไปที่เจ้า address หมายเลขสองนะครับ ให้ติดต่อไปหา slave เนี่ย slave ที่ที่ที่เป็น address หมายเลขสองนะครับ โดยส่งค่า โดยส่งเลขหนึ่งไปหา แล้วก็จบจบการทำงานครับ ส่วนถ้าเกิดว่าเราใส่รหัสผิด มันก็จะติดต่อสื่อสารไปที่ slave หมายเลขสองนะครับ แล้วก็ส่งข้อมูลเลขศูนย์ไป ส่งข้อมูลเลขศูนย์ไป แล้วก็จบการทำงานนะครับ ส่วน else password ตรงนี้คือเอ่อเรียกใช้เรียกเรียกใช้กลุ่มข้อมูลที่เราเคยกดเลขมาเนี่ย แล้วก็เอามาเก็บไว้ใน password แล้วก็เอาไปเช็คอีกทีนึงโดยโชว์โชว์ว่าเรากดอะไรมาบ้างด้วย ก็ slave หมายเลขไอ Arduino เลขสองนะครับที่ที่เราตั้งให้เป็น slave นะครับ ก็เหมือนกันครับ include y dot h ขึ้นมานะครับ เพื่อจะเรียกใช้ฟังก์ชัน แล้วก็เรา void setup นะครับกำหนดให้มีการติดต่อทาง serial monitor นะครับ ก็เป็น serial begin เก้าพันหกร้อย y begin เราก็ใส่พารามิเตอร์เป็นสองเนี่ย บอกว่าเป็นการบ่งบอกว่าตัวมันเองเนี่ยคือ slave หมายเลขสองนะ ชื่อ address คือเลขสองแล้วก็ y on receive นะครับ คือจะเก็บข้อมูลเนี่ย ให้มาทำใน ให้แค่จะเรียกเก็บข้อจะเก็บข้อมูลเนี่ยไว้ใน key password นะครับ แล้วก็ มาถึง voice voice loop เนี่ยเรา เราไม่ได้เรียกเราไม่เราไม่ได้ต้องการให้มันทำอะไรนะครับก็ว่างไว้ แล้วก็ void key password เนี่ย ตรงฟังก์ชันนี้เราต้องใส่ให้ตรงกับ void on receive นะครับ ที่เราสร้างขึ้นมา ไม่งั้นมันจะไม่ทำงานนะครับ ส่วนข้างใน ข้างในไอ้ void key password นี้เราประกาศ integer a ไว้นะครับ ก็จริงๆประกาศ integer อะไรขึ้นมาก็ได้นะครับ เพื่อให้ข้างใน void key password เนี่ยมันมี parameter นะครับ ถ้ามันไม่มี ข้างในมันไม่มี parameter เนี่ยมันก็จะไม่ทำงานนะครับ แล้วก็ เราใช้ while loop นะครับ y dot variable มากกว่าศูนย์เนี่ยแปลว่าให้เช็คว่าให้ให้ดูว่า มีข้อมูลเข้ามาหรือเปล่า ก็ถ้ามีเนี่ยก็ให้อ่านข้อมูลแล้วก็เก็บเก็บไว้ใน ตัวแปรตัวแปร character ที่มีชื่อว่า password data นะครับ แล้วก็ให้พิมพ์ออกมาว่าตัวแปรนั้น ไอ้ค่าที่รับมา มีค่าเท่าไหร่นะครับ ก็พิมพ์โชว์ออกมา แล้วก็เข้าเงื่อนไขนะครับ ถ้าเกิดข้อมูลที่รับเข้ามาเนี่ย มีค่าเป็นหนึ่งก็ให้หลอด digital write หลอดที่สองเป็น high ครับก็คือให้หลอดสีเขียวเนี่ยกระพริบสองครั้ง ถ้าเกิดข้อมูลที่รับเข้ามาเนี่ยเป็นศูนย์นะครับ ก็ให้หลอดสีแดงเนี่ยกระพริบสองครั้ง เดี๋ยว จบแล้วครับ เดี๋ยว simulation ให้ดู เนี่ยครับ ถ้าเกิดเราใส่ password เนี่ย เราเราคลิก keypad อะไรไป มันก็จะขึ้นโชว์ที่ serial monitor นะครับ ถ้าเราใส่ แล้วเราก็กดตกลง ถ้าเราใส่ผิดเนี่ยจะขึ้นว่า try again นะครับ แล้วหลอดสีแดงนี้ก็จะติดนะครับ ก็จะติด ถ้าเราใส่หนึ่งสองสามสี่หรือรหัสที่ถูก หลอดสีเขียวก็จะติดนะครับ กระพริบสองครั้ง เดี๋ยวเราไปดู ตัว slave นะครับ ก็จะจะสังเกตว่าเมื่อกี้เรากด ผิดสองครั้งนะครับ ก็จะส่งข้อมูลศูนย์มาสองตัว แล้วก็กดครั้งสุดท้ายเรากดถูกก็จะส่งข้อมูลหนึ่งมานะครับ เดี๋ยวดูอีกรอบหนึ่ง อันนี้เรากดถูกนะครับ ผมกด ผมน่าจะกดผิด กดใหม่นะครับ นี่นะครับ กดหนึ่งสองสามสี่ถูกต้องแล้ว ไฟสีเขียวก็จะติดนะครับ เมื่อกี้ ก็จะได้รับข้อมูลหนึ่งมา ถ้าเรากด รหัสที่ผิดนะครับ ไฟสีแดงก็จะติด ครับผมก็ มีเท่านี้นะครับ ก็สรุปนะครับ ก็การสื่อสารแบบ i2c นะครับ ตัวหนึ่งเป็น master แล้วก็ส่งข้อมูลไปให้ slave นะครับ ตัวหนึ่งเป็นตัวที่คอยรับข้อมูลนะครับผม